ขึ้นยาวละ นี่ งามเลย นี่ โอ้ยนะ โอ้ กอนี้ออหลายแท้เลย หักได้หลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สอนเอามาเสิร์ฟกะต่า นี่ โอ้
ไปชมอีกเทื่อนึงอยู่น้ำไหลพุ่นนะ ล้างเลยจังเอามา โอ้ย ตาอย่าหัก โอ้ย หีมาแล้วเนาะ ไม้ไหล เมื่อมันดับ
กราบทักทายสบายดี แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทย หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาว รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามนะครับ ชมคลิปสอน สอนก็ทักทายสบายดียามสายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ยามสายๆ มื้อนี้สอนก็สิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินคือเก่าละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จุดหมายปลายทางมื้อนี้ก็คือพาเดียวไปหาหน่อไม้นะ หาหน่อไม้ไล่ หาหน่อไม้บงไปกะ สอนก็บ่ได้ไปผู้เดียว มื้อนี้ไปกับแม่น้องกิ๊บนะ เพราะว่าสาวสอนนอนอยู่ไฮ่พี้กับแม่น้องกิ๊บเพิ่นมาชวนไปหาหน่อไม้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ ตอนนี้แม่น้องกิ๊บเพิ่นก็ย่างก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้อง กะต่ามานกะต่าลุคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ซื้อ กะต่าก็ยังบ่ทันได้สั่งเขานะ เฮาต้องสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง บัดแล้วก็ยังไปเอานะ ไปพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลิกว่างๆ ก็จับกระบุง จับกะต่า จับคุมาหาหน่อไม้นำแม่สอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง หามื้อแกงกินมาง่ายนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่ก็ได้ติดตามนะครับ ชมไปเบิ่งนำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะสอนสิไปก็สอนขอขอบมกขอบใจ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้สอน ผู้เลิกเข้ามาใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สอน พอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อๆ ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเดี๋ยวสิไปก่อน แม่น้องกิ๊บเพิ่นย่างไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้อง ผู้เพิ่นย่างไปก่อนไป เดี๋ยวไปให้มันทันแม่น้องกิ๊บก่อนมันนี้นะ เพิ่นย่างไปก่อนแล้ว สอนก็ย่างนำหลังก่อนมันนี่ แม่น้องกิ๊บเพิ่นเฮาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียงหักกราบล่ะ เดี๋ยวสอนก็สิเฮานำหลังเพิ่นก่อน เฮาปลาหกปลาเหล่าคือยุงกินได้บ่นี่ ยุงหลาย หน้าฝนนี่ไม่ได้ถือแพกบโหมาซ้ำ เฮามาละ ให้หลายแล้วบ่
สบายดีพี่น้องเด้อ มาเด้อ ปลากอหน่อไม้ เบิ่งแน่มันสูงเบิดเลยนี่ เออ สูงขึ้นเหี่ยว เหี่ยวขึ้นสูง
สูงขึ้นเหี่ยวละ ป๊าดโต เพิ่นหักละ กอหน่อไม้ไล่ได้ เห็นอยู่บ่ ป๊าด ขึ้นเหี่ยวมาละ หักก่อน หัก หัก ตัดเดียวเอาบ่ ขึ้นเหี่ยวมาแล้วเนาะ ไม่ได้มาแต่หึง กินแต่เห็ดตาบตัวนี้แหละ ไม้ก็เหี่ยวมาเลย เอาบ้องมันมาแกง ป้าหลายอันนี้เนาะ ตอนนี้
เอาไหม
ດອກໃຫຍ່ ໝົດ ແມ່ກີບປຶກຫາ ກໍນີ້ອອກຫຼາຍເດ້ ມັນເລີຍອອກຫຼາຍ ແຮງນ້ອຍໆໜຶ່ງ.
ມັນເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມາແຕ່ຫຶງເລີຍ ໜ້າເນົ່າເບິດ ລູກຫຼານອີແມ່.
ພາເດັດກິນແຕ່ເຫັດຕາບເດ້. ກໍນີ້ນະຂຶ້ນຫ້ຽວ ແຕ່ຕ້ອງໄດ້ຊ້ອມເອົາບ້ອງມັນ. ຫັກແລ້ວເນາະ ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພາດຽວຊ້ອມກ່ອນ ຂອງແມ່ນ້ອງກີບປັນດຽວເອົານະ. ນັ້ນນີ້ ຄອຍເພິ່ນມີແຕ່ດອກຫ່ຽວໆທັງໝົດນີ້. ໄປ ດຽວຊິຊ້ອມກ່ອນ ຫັກເອົາແຕ່ອັນຫ່ຽວ ອັນຂອງແມ່ກີບ ຊ້ອມບໍ່?
ຊ້ອມ ຊ້ອມມາ ຢ່າມັນເຕັມ ພໍໄດ້ຫາບ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຫາບແລ້ວຍາວ.
ໄປຊ້ອມອີກເທື່ອໜຶ່ງຢູ່ນ້ຳໄຫຼພຸ້ນນະ. ລ້າງແລ້ວຈັ່ງເອົາມາ. ອັນນີ້ຊ້ອມພໍແຕ່ໃຫ້ພາຍຊື່ໆນະ ເນາະ ບໍ່
ຂອງຊ້ອມບໍ່ໄດ້ ຍາວອີ່ຫຼີນີ້. ຊ້ອມເອົາບ້ອງມັນ ບ້ອງໜໍ່ໄມ້ໄລ່ຊັ້ນ
ຂອງແຊບ
ຂອງແຊບເດ້. ດອກນ້ອຍຈະທຳດີໂລດ. ກໍດຽວມັນຫຼາຍເນາະ.
ກໍມັນບໍ່ຫ່ຽວຂຶ້ນນີ້ ຂະໜາດແລ້ວນີ້
ມັນຫ່ຽວຍັງໄດ້ຫຼາຍ. ຍ່າງໄປຫາພານັນໂຕ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແມ່ກີບເພິ່ນໄປກ່ອນລະ ຄວາມໃຫ້ເຂົານີ້ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄປນະ. ຖືວ່າກໍດຽວກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບໄດ໋ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຖືໂອເຄ ເພາະວ່າຊຸມເຮົາປັນດຽວເອົານະ ກໍດຽວກະ ໄປຫາຕໍ່ ຫາຕໍ່. ປ້າ ນີ້ເຮົາມາກ່ອນນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ມາກ່ອນນີ້ອອກໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ສາມດົງແຫ່ງດຽວເລີຍ. ໄມ້ໄລ່ທັງໝົດ ນີ້ ຫັກເອົາເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຂຶ້ນຍາວລະ ນີ້ ງາມເລີຍ ນີ້ ໂອ້ຍ ນະ ໂອ້ ກ່ອນນີ້ອອກຫຼາຍແທ້ເດ້. ຫາກໍອອກກໍມີນະນີ້ ຫາກໍອອກກໍຫຼາຍເດ້ ນີ້ ຫັກເອົາເລີຍ ເອົາເດີ ພະນັ້ນນະເດີ ນີ້ ປ້າ ກ່ອນນີ້ ບ່ອນດຽວນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຕັ້ງສີ່ຫ້າໂດກ ຊຶກຕາກ່ອນ ນີ້ ຜູ້ ເລາະມາບາດນີ້ກໍມີຢູ່ ໂອ້ຍ ນີ້ ອອກຫຼາຍແທ້ໃດ ຫາກອງໄວ້ ກອງໄວ້ເລີຍ ຫາກໍອອກເລີຍເດ້ ວ້າໂຕ ເນາະນີ້ ມັນຢູ່ແຕ່ໃນ ກໍນີ້ຫຼາຍເດ້ ຫຼາຍແຮງ ໜັກອອກເນາະ ນີ້ ບ່ອນນີ້ກໍສີ່ຫ້າໂດ ນີ້ ເຕັມກຳ ແລ້ວຊ້ອມອີກເນາະ
ຂີ້ຂະຫຍະເລີຍເນາະ. ເຕັມກະຕ່າໜ້ອຍເພິ່ນ.
ກໍນີ້ອອກຫຼາຍອີກ ດົງນ້ອຍຫາກໍອອກກໍມີ. ເອົາໄປຊອມແຕ່ນອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍຸງມັນຫຼາຍນະ. ຊອມໄປລະລອບໜຶ່ງກໍຍັງມີຍຸງ ກໍຍັງມີຢູ່. ຫາເອົາແຕ່ອັນງາມນະ. ຫາອອກອີກ ກອງທີ່ແຄມນ້ຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອອກງາມໆນະ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍພຸ້ນ ເອົາຄົນລະພະນະ. ເອົາອອກໄປຊອມແຕ່ນອກ ເພາະວ່າຍຸງຫຼາຍນະ. ນີ້ ໂຕນີ້ຂຶ້ນເຫວລະ. ປູ້ນະ ພະນ້ຳ ພະນ້ຳຜູ້ຫຼາຍ ພະນະ ພະນັ້ນເດ້. ຂຶ້ນເຫວ.
ເອົາ ເອົາໄປເດີກ່ອນນີ້ເດີ. ທາງເທິງກໍຍັງເດີ.
ໄປ ເສື້ອກະຕ່າກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເອົາພະນັ້ນຕື່ມອີກ. ຂຶ້ນເຫວກໍມີ. ໂອ້ ດົງນັ້ນກະ ປາດ ໄມ້ໄລ່ອອກຫຼາຍແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ລົງໄວ້. ປານນີ້ແຮງກະຕິກ. ທຸ່ມຫາອອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສີ່ຫ້າໂດ ຫັກໄດ້ຫຼາຍແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສອນເອົາມາເຊີກະຕ່າ ນີ້ ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ດຽວສອນຊິໄປຫາຕໍ່ເລາະໄປທາງແມ່ນ້ອງກິບພຸ້ນກ່ອນ ເພິ່ນໄປກ່ອນແລ້ວນະ. ມານີ້ນະ ເຫັນໜໍ່ໄມ້ບົງງາມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສອນຈະອ່ອນມັນໄວ້ເອົາກ່ອນ ເອົາມາຕົ້ມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດົງມັນງາມເທົ່າໃດ ຂາວຢູ່ນະ ເຫັນບໍ່? ຢູ່ແຕ່ໃນກົງກອບຫັກເອົາ. ນີ້ ຈະອ່ອນມັນນະ. ເອົາ ຕື່ມດຽວ ເອົາມາຕົ້ມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫາຕໍ່ກ່ອນ. ກໍນີ້ກໍສອງດົງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ນີ້ ໂອ້ ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ສົ້ມມັນດຳດິນຢູ່ໃດ໋. ນີ້ ເອົາກ່ອນ ເອົາມາຕົ້ມ. ບໍ່ໄດ້ເສບ. ນີ້ ສອງດົງ ເກັບຫາລະເລີຍນະ. ຜູ້ ເອົາທາງພຸ້ນກ່ອນ ມານີ້ ຕົງນີ້ນະ. ເອົາດົງນີ້ນຳ. ປາດໂຕ ງາມ ເຕັມກະຕ່າລະ. ຮະ ແມ່ກິບເອີ້ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ ດົງນີ້ແຮງໃຫຍ່. ປາດໂຕ ຈະອ່ອນແຮງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໂອ້ໂຫ ມັນແຕ່ດົງໃຫຍ່ໆທັງໝົດ. ນີ້ ເອາະຫຼາຍອີ່ຫຼີນະ. ເອົາກ່ອນ.
ດອກນີ້ແຮງກະຕິກ. ສາມດອກ. ດຽວມາເສີຕາກ່ອນ. ແຕ່ອ່ອນມັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ດົງໃຫຍ່ໆ ແຖວນີ້ປ່າໜໍ່ໄມ້ບົງຫຼາຍນະ. ນີ້ ໄປຫາແມ່ນ້ອງກິບກ່ອນບາດນີ້ນະ. ເລາະໄປບໍ່ທັນເພິ່ນຈັກເທື່ອດອກ. ນີ້ ມີຢູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ ມັນຖົມອອກ. ໂອ້ ຄັນໄດ້ເສມເຊີນະນີ້. ນີ້ ດູນີ້ກະ ດຽວເອົາມີດມາຂຸດເອົາກໍໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ດູນີ້ ນີ້ ກໍເອາະ ກໍບີເອາະໄດ້ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີເອາະຫຼາຍ ກໍເອາະຫຼາຍ ເອາະຫຼາຍ. ກໍ ໂຕນີ້ຢູ່ໂຕໃນ. ດົງກໍມີແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ຫາກໍເອາະທ້ອງ. ດົງກໍຢູ່ແຕ່ໃນພຸ້ນໂລດ. ຫາເອົາໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະຜົມ. ດົງນີ້ກໍມັນມືດເລີຍ. ນີ້ ງາມຢູ່ເດ້ ມັນຫາກໍເອາະທັງຫຼາຍນະ. ກ່ອນນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍຢູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມັນຫາກໍເອາະໄດ້. ນີ້ ຕາສອນກໍເຕັມໄປດ້ວຍໜໍ່ໄມ້ບົງໝົດລະ. ມາວັນນີ້ໄປເຫັນກອໜໍ່ໄມ້ໄລ່ອີກກໍເລີຍເອົານະ. ໂອ້ ເຕັມກະຕ່າໝົດເລີຍບັດນີ້. ເລາະໄປຫາແມ່ກິບກັບພີ່ທ່ານຈັກເທື່ອພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນເອາະແລ້ວບໍ່? ດຽວໄປຫາເພິ່ນກ່ອນ. ເຫັນໜໍ່ໄມ້ກໍເອົາໜໍ່ໄມ້ໄປນຳເດ້. ມາຮອດແມ່ນ້ອງກິບແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ຍຸງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ
ຍຸງຫຼາຍບໍ່? ເພິ່ນກໍເຕັມກະຕ່າ ສອນກໍເຕັມກະຕ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທັງໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ທັງໜໍ່ໄມ້ບົງເນາະ. ໄປ ຊິໄດ້ພາດຽວເລາະເອາະກ່ອນ ຍິງເຂົ້າລະ.
ມື້ຫຼາຍກໍກິນບໍ່ເບິດ.
ມື້ຫຼາຍກິນໝົດບໍ່? ໄປ ເອາະ ເອາະປ່າກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໄປຫາເຈົ້ານາງເພິ່ນເລີຍກ່ອນ. ໂອ້ຍ ພາດຽວເຕັມກະຕ່າເລີຍ ກະຕ່າໝານ ຕາສອນກັບກະຕ່າໝານຈົນລຸ. ຍ່າງມາຮອດຖຽງແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງແມ່ກິບເພິ່ນກໍເມືອບ້ານພຸ້ນ ສອນເຮັດກິນເຮັດຢູ່ຢູ່ຖຽງນາລະ. ເຮົາອີ່ແມ່ດຳນາຍັງບໍ່ຂຶ້ນມາຢູ່. ແກງໜໍ່ໄມ້ມາງ່າຍມື້ນີ້. ນີ້ ຕອນນີ້ສອນກໍມາຮອດຖຽງແລ້ວກໍຊິໄດ້ຫາໃບໜໍ່ໄມ້ແກງກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມາຮອດກໍ 11 12 ໂມງນະ. ສ່ວນແມ່ນ້ອງກິບເພິ່ນກໍເມືອບ້ານພຸ້ນລະ ແຕ່ສອນນະມາຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນານີ້ ຫາເຮັດກິນເຮັດເພີຢູ່ນາ ຕອນແລງກໍລົງໄປດຳນານະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ດຽວສອນຊິໄປໃບໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ ຊິແກງເອົາທ່ອນໜໍ່ໄມ້ໄລ່ນະ ໄມ້ບົງຈະສອນຊິຕົ້ມ ຕົ້ມສະກ່ອນມື້ໜຶ່ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າໜໍ່ໄມ້ໄລ່ສອນກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ດຽວໄປໃບໜໍ່ໄມ້ກ່ອນບາດນີ້.
ດຽວມາທອດໜໍ່ໄມ້ກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທອດໜໍ່ໄມ້ໃບກ່ອນບາດນີ້. ໂອ້ຍ ຕາຢ່າຫັກ ໂອ້ຍ ເຫໝົດແລ້ວເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ກໍຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍເຕີບໄດ໋ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
สาวสอนสิใบเอาท่อหน่อไม้ไล่ละแกงกะ หน่อไม้อันนี้เลอะไว้นี่ อันนี้ไว้ต้ม ซ้อมต้มกิน หรือมีแนวกินนะ คันอยู่บ้านเสือหน่อไม้บงนี่เอาไปเลยนะ ตอนนี้สอนก็เลิกอ้อนแล้ว แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไล่ทั้งหมดนี่ บักหลายหนึ่ง ส่วนหน่อไม้บงมีแต่ดงใหญ่ๆ จะอ่อน มันก็เลยเอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง แท้จริงหน่อไม้สอนนะได้หลายละ หน่อไม้ไล่นะ นี่ สอนสิใบแกงมาง่ายก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคแล้วส่ำนี้นะ แกงหน่อไม้ไล่กินตอนเที่ยงมื้อนี้นะ ของแซ่บของสาวสอนเลยเด้ แกงใหม่ปีเลยได้หน่อไม้นี่ เพราะว่าปีนี้สอนยังไม่ได้กินแกงหน่อไม้ไล่เลย กินแต่แกงหน่อไม้บง ขายหลายหน่อไม้นะ เดือนหน้านะมันออกหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดือนนี้นะมันยังมีออกหลายนะ ออกแต่พอได้กิน เพราะว่าหน่อไม้บางกอก็มันออกล่า ใบบีเป็นนี่ก็บาทหนึ่งได้ นี่ ตอนนี้ก็ใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ปาโต เปอะมันบักหลายหนึ่ง เดี๋ยวขายทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสอนสิไปล้างแล้วก็ผ่าๆ ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ผ่าๆ เอาไปเสื้อหม้อ เพราะว่าหม้อสอนค้างแล้วนะ นี่ ไม้บงก็ยังกองกับพูนอยู่เลย ไปล้างน้ำก่อนมัน สิมาล้างก่อน มีล้างไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง ขายอย่าลืม ล้างน้ำหนึ่ง กับน้ำที่สองก็ล้างเสื้อหม้อเลย ล้างให้คายมันออกแล้วก็ยังผ่านะ เหลือแล้วบ่ เหลือถ้วยละ เหลือถ้วยแล้ว โตขี้ดินมาละ ມາຜ່າ ຜ່າກະ ຜ່າແລ້ວກະລ້າງອີກເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລ້າງອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ໂອ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ໄລ່ນີ້ກໍໄດ້ບັກຫຼາຍເນາະ ຜ່າແລ້ວກະເຕັມໝໍ້ນ້ອຍໄປຈັກ. ຜ່າແລ້ວລະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊ່ນ້ຳພ້ອມ. ດຽວມື້ນີ້ສອນຊິເອົາມາເຊີໝໍ້ກ່ອນນະນີ້ ໝໍ້ກໍບົດແຫ້ງລະ ຄ້າງຂຶ້ນແຕ່ເຫິງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ເອົາເຊີໝໍ້ມັນເຕັມໝໍ້ນ້ອຍພ້ອມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຕັມບໍ່ນີ້? ຫື? ເຕັມ ເກືອບເຕັມເນາະ ຊອບເຊີຜັກເຊີຫຍ້າ. ນີ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ໄມ້ປີ ເພາະວ່າກິນແຕ່ໜໍ່ໄມ້ບົງ ໜໍ່ໄມ້ກະຊາ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ຫາກໍກິນນີ້ແຫຼະ ແກງໜໍ່ໄມ້ໄລ່ລ້ວນໆເລີຍ. ໝົດລະ. ປາໂຕ ນີ້ເຕັມໝໍ້ເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມໝໍ້ນ້ອຍ. ໂອ້ຍ ຂີ້ເຫຍື້ອ ຕົ້ມເຫິງໆ ແລ້ວກໍເຢັນນ້ຳເດ້. ດຽວສອນຊິໄປຫາຕຳອັນນັ້ນກ່ອນ ຕຳໝາກຂີດກັບເຂົ້າເບີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກັບຈະນາງນະ. ພໍດີໝໍ້ນີ້ມັນຈືດ ນ້ຳກໍພໍດີບົກ ກໍເຢັນເລີຍແມ່ນນະກະ ເພາະວ່ານ້ຳຂົມໆ ມັນຕ້ອງເຢັນຖິ້ມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວມາຕຳໝາກຂີດກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໝາກຂີດກັບເຂົ້າເບີນະ ເພາະວ່ານ້ຳຈະນາງກໍສອນນີ້ແລ້ວລະ. ຕຳໃຫ້ມັນແຫຼະກໍເອົາໄປປຸງເຄື່ອງ ໃສ່ນ້ຳຈະນາງເລີຍ. ແລະລະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວສອນຊິເອົາໄປປຸງເຄື່ອງກ່ອນບັດນີ້ນະ.
ຈືດລະ
ຈືດແລ້ວບໍ່? ຕອນນີ້ກໍຕຳແລ້ວ ກໍມາປຸງເຄື່ອງກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເພາະວ່ານ້ຳຈະນາງກໍສອນນີ້ແລ້ວໄດ໋. ຫຼົ່ນມັນເຂົ້າກັນໄດ້ບັດນີ້.
ໃສ່ເກືອກ່ອນ. ແປ້ງນົວ ປາແດກກັບປາແດກມີແຊບ ປາແດກສອນໝົດລະ ຄືປະມານນີ້ແຫຼະ ປາແດກອະ. ຄວັນໄຟ ຕໍ່ມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະແງະໄຮ່ສະແງະນານະ ກະຍ້ອນລະບົບນຳ ລົງໄປເລີຍນະ ເສື້ອບັດດຽວ. ໄປ ດຽວຊິໄປເຢັນນ້ຳອັນນັ້ນກ່ອນ ເຢັນນ້ຳແກງໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ ໜ້າຈະຈືດແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຢັນແລ້ວ ແລ້ວກະເອົາລົງເລີຍບັດນີ້. ເບິ່ງໝໍ້ກ່ອນ ປາດໂທ້ ຄືຊິຈືດແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າສອນຕົ້ມແຕ່ຫຶງກໍໄດ້ ທາງມາວາດເພິ່ນຊິມເພິ່ນແລ້ວນະ ຈືດແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວສອນຊິເຢັນນ້ຳມັນຖິ້ມກ່ອນ. ໝໍ້ໜ້າຈະຮ້ອນຢູ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ນີ້ນ້ຳຂົມອອກນະ. ພໍລະ ດຽວເອົານ້ຳຈະນາງລົງມານີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສອນປຸງເຄື່ອງແລ້ວໄດ໋. ມີແຕ່ນ້ຳຈະນາງລ້ວນໆເລີຍ. ອ່ະ ຖ້າມັນພົດບາດນີ້ນະ ປາແດກເພິ່ນກໍໃສ່ຮຽບຮ້ອຍລະ ມັນພົດແຫ້ງ ນ້ຳຈະນາງຈືດແລ້ວກໍປົງເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຫຼົ່ນໃຫ້ມັນທູເຂົ້າເນື້ອເຂົ້າໜັງ ເທມາລະເນາະ ໝໍ້ນ້ອຍນີ້ ໂກບໄວ້ມານີ້. ປາ ຟັງສຽງໝໍ້ພົດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄືຊິສຸກລະ. ໂອ້ໂຫ ຂະຫຼົ່ນກ່ອນ ນີ້ ປົງກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າແຫ້ງລະ. ປົງກ່ອນ ກິ່ນຫອມຂຶ້ນມາແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ມາປົງໝໍ້ກ່ອນ ປົງຂຶ້ນໄປຕັກໄປເທິງຖຽງພຸ້ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ຮ້ອນ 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 ດຽວນະແມ່ ຕັກກ່ອນມັນ ສີເຫຼືອງໆເນາະ ຂະໜາດເຢັນນ້ຳແລ້ວກໍຍັງເຫຼືອງຢູ່.
ມາເລີຍເອີຍ
ຂ້າວໄດ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ມາງ່າຍ. ໄປ ເອົາໄປກິນມັນນີ້.
ປູແມ່
ເອົາມາທຸກຄົນກິນເຂົ້າມັນນີ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ຕອນທ່ຽງ.
ເຂົ້າຕິດມື. ກະໂລະໄມ່ໄດ້ມາ. ແກງມາ ເອົາອີ່ມມາລະ ແຕ່ຊຸມຂ້ອຍນະ ກິນຫຼາຍກວ່າໝູ່. ກິນຕະຫຼອດ
ແຊບກໍມີ
ແຊບ ແຊບ ຕາມແຊບ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ສອນກໍກິນເຂົ້າກິນນ້ຳອີ່ມເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຖືວ່າແກງໜໍ່ໄມ້ກໍບໍ່ແຊບປານໃດນະທຸกคน ເພາະວ່າປາແດກມັນບໍ່ແຊບນະ. ຖືວ່າຄລິບນີ້ສອນກໍຊິເອົາປະມານນີ້ແຫຼະ ດຽວພົບພໍ້ດຽວໃນຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍທຸກຄົນ ພໍ້ດຽວໃນຄລິບໜ້າເດີ.